สวัสดีครับผมดีผมแล้ววันนี้ผมมี ของจะมารีวิวนะผมนั่นก็คือเมาส์ X5 นะครับผมเป็นเมาส์ที่แบบว่าจัดว่าเด็ดแล้วผมก็ขอบคุณสปอนเซอร์จาก Fantech Thailand แล้วก็ Gadget Villa กันด้วยนะผมส่งดีส่งไวมั่นใจบริการนะครับผมนะครับโอเคผมก็ทำการแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็แกะยากมากนะครับบอกเลยนะจ๊ะ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบนี่กันนะครับของ Gadget Villa นะครับ สามารถดูได้อีกแล้วว่าเราจะซื้ออะไรได้มั่งอีกนะครับว่าในของ Gadget Villa นะครับมันก็จะมีหลากหลายค่ายนะผมมีทั้ง Fantech มีทั้ง I Got You นะครับมีเยอะแยะเลยนะครับผมถ้าเกิดใครซื้อก็จะเจอใบอย่างนี้นะครับนี่ก็มีเมาส์ราคาถูกนู่นนี่นั่นนะครับก็ไปดูกันได้นะจ๊ะ โอเคผมก็มีหลายอย่างเลยนะครับผมหูฟังบลูทูธลำโพงเมาส์คีย์บอร์ดเรื่อง gaming gear นี่ก็ต้องมาที่ Fantech Thailand นะผมแล้วก็ขอขอบคุณ Gadget Villa กันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันเลยนะครับ นี่ครับผม X5 Zeus นะครับ ของอันนี้ Gadget Villa ผมรับประกัน2ปีนะครับแล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยนะครับผม โอเคอันนี้อาจจะเห็นไม่เต็มจอก็เพราะว่าโทรศัพท์ผมกล้องมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ ทำการ ดีไซน์ออกมาดีครับผมกล่องอันนี้ก็จะเป็นการคลิกครับผมคลิกได้10ล้านครั้งเลยนะครับอันนี้ก็เคเบิลก็ สายของเมาส์ครับยาว 1.8 อันนี้เมตรน่าจะ 1.8 เมตรนะครับ แล้วก็อันนี้หนักที่30 กรัมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเพลง M Media นะครับอันนี้ก็จะเป็น DPI DPI ครับผมได้ถึง 4,800 เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็น Optical นะครับ โอเคอันนี้คือรายละเอียดของมันนะครับก็พอสดูเอาได้เลยนะครับ แล้วส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นมาโครนะครับ แบบให้เราสอนการตั้งค่ามาโครนะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบว่าช่องการทางติดต่อแล้วก็การดู สินค้านะครับนี่ก็จะเป็นอีเมลของเขาอันนี้ก็จะเป็น Facebook ของเขานะครับแล้วก็ Instagram ของเขาแล้วก็ YouTube ของเขานะครับนี่เลยดูตามนี้ได้เลยพอสดูเลยนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นรายละเอียดนะครับโอเคนะครับก็ ดูส่วนด้านข้างของมันเลยนะครับมันก็ ดีไซน์ของมันก็ใช้ได้เลยนะครับดูจากทรงแล้วนะครับ นะครับนี่ของ Fantech นะครับก็เขาส่งมาให้รีวิวก็ต้องขอขอบคุณร้าน Fantech Thailand มากเลยนะครับผม by Gadget Villa นะครับ แล้วก็ส่วนภายข้างหน้าเนี่ยก็ภายในข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเหมือนตรงนี้เลยเนาะนะครับ ดู จากการดูแล้วนะครับ7 Macro Button นะครับนี่ เห็นไหมนะครับ แล้วก็จะเป็น FPS Game นะครับแล้วก็ Running RGB Chroma นะครับ ถ้าเกิดมองเอียงๆนะขออภัยกันด้วยนะผมเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งกล้องสูงนะครับไม่ได้มีแบบมีทุนในการตั้งกล้องอะไรอย่างนี้นะผมเดี๋ยวรอบหน้าครับผมก็จะซื้ออุปกรณ์ในการตั้งกล้องมารีวิวนะครับถ้าเกิดมีของมารีวิวอีกนะครับ นะครับตามนี้เลยนะครับอันนี้ใช้ได้ทั้งใครถนัดมือซ้ายก็ใช้ได้ใครถนัดมือขวาก็ใช้ได้ในการจับเมาส์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยดีกว่าเนาะโอเคครับผมโอเคครับผมก่อนที่เราจะแกะกล่องนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ภายในของมันดีกว่านะครับผมนี่ครับผมท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับผมตอนนี้ผมไม่ได้เปิดแฟลชนี่ครับผมมันจะเป็นที่เปิดนะครับนี่ นะครับนี่ด้วยนะครับมันเหมือนจะแบบว่าเราเก็บแบบคือเราเก็บสะสมได้นะครับเราเก็บไว้สะสมได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น body ของมันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเขานะครับผมโอเคเราก็แกะเลยก็ได้นะครับจัดไปนะครับผมนี่ผมทำการ ซีลแกะออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับโป๊ะ นะครับอาจจะไม่เห็นตอนผมแกะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะจ๊ะเพราะว่ากล้องมันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับอันนี้ ป้าบโอเค จัมโบจัมเบะนะครับ สไตล์หรูหรานะครับผมนี่ครับท่านผู้ชมครับ ป้าบ ดูทรงเมาส์มันสิครับ นี่ครับผม จับถนัดมือมากนะครับผมบอกเลย นะครับนี่ครับผมข้างล่างเขาก็จะเขียนว่า Fantech X5 นะครับ Zeus นะครับผมนี่ครับผมอาจจะไม่โฟกัสนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วย นะครับผม นี่โฟกัสละ นะครับ ข้างล่างนี่เห็นไหมมันจะมีเขาเรียกว่าที่ แบบสัมผัสได้ดีขึ้นนะครับตรงเนี้ยนะครับโอเคตรงนี้นะผมก็จะเป็นไฟนะครับที่แบบว่าเป็นสายรุ้งออกมาเลยเป็น RGB นะครับ RGB Chroma เลยนะผมมันก็จะแบบ running ไปเรื่อยๆผมก็จะหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็น back กับ forward นะครับดีไซน์ออกมาดีมากครับผมบอกเลยผมว่ามันเกินหลักร้อยด้วยซ้ำนะที่ผม มองจากสภาพแล้วนะครับแต่ที่ไหนได้ผมราคาแค่490 บาทเองนะครับผมราคาถูกมากนะครับนี่ครับผม มันเป็น โลโก้ Fantech นะครับแล้วดูดิมันเป็นสีแดงครับผมแล้วมันสวยมากนะครับคือมันใช้ได้เลยนะครับมันถนัดมือผมดีนะครับแล้วดูการกดดิ กดสบายมากครับ นะครับแล้วสายนะครับเป็นสายถักนะครับผมก็ ไม่อยากจะเชื่อนะผมว่าเป็นสายถักนะครับเพราะว่า มันตอนแรกหลักร้อยเนี่ยมันไม่เหมือนจะไม่มีสายถักอยู่แล้วนะครับแต่ Fantech Thailand นะผมมีสายถักด้วยนะครับ โคตรเฟี้ยวนะครับแล้วไอ้นี่ก็จะเป็น ไม่ใช่ทองนะครับจะเป็นเหล็กธรรมอาจจะเป็น สีเทาธรรมดานะครับตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Fantech Thailand นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ จากดีไซน์ที่ผมดูมาแล้วนะครับ และการจับเนี่ยคือจัดว่าเด็ดเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ทั้งการจับทั้งสายทั้งนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วสายเนี่ยยาว 1.8 เมตรนะครับ ผมก็ยาวอยู่เลยนะครับ นี่ครับผม Fantech Thailand นะ ผมก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test ไฟกันเลยดีกว่า แล้วก็ลองไปตั้งค่า macro แล้วเราก็จะเล่นเกมโชว์ในการจับเมาส์นี้ด้วยนะครับผม โอเค จะเป็นไง อย่าลืมไปดูกันเลยครับผม โอเคท่านผู้ชมผมลืมบอกนะครับว่านี่ในนี้มันยังมีใบอยู่นะครับ นี่ผมก็เลยเอาออกมาดูนะครับ นี่ผมก็จะเป็นรายละเอียดอีกทีนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าขอบคุณสำหรับการซื้อนะครับ นี่ครับผม Fantech Thailand นะครับ Fantech Product นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าคอมของผมแล้ว แล้วก็อยู่ในเมาส์ในโซนเมาส์ของผมด้วยนะครับ นี่ครับผม ท่านผู้ชมจะเห็นไหมว่าเมาส์เนี่ย แต่ว่าแจ่มเลยนะครับ นี่ครับผม X5 Zeus นะครับ นี่ไฟมันก็โดดเด่นเลยนะผมไอ้นี่ผมยังไม่ได้ไปปรับอะไรเลยนะ เพราะว่ายังไม่ได้โหลดอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาโหลดพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับผม นี่เป็นไง ไฟอย่างเท่นะครับ บอกเลยโฟกัสสิ เยี่ยมนะครับ ก็การจับแล้วเนี่ย ตอนแรกการจับเนี่ย ผมก็นึกว่า Razer นะเว้ย เออ เหมือนเมาส์ Razer เลยนะครับ ดูจากทรง ท่านผู้ชมดูทรงด้านนี้ดิ มันจะเหมือนเมาส์ Razer เลยนะครับ หรือเลเซอร์ที่ทุกคนเรียกกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปที่ Fantech World นะครับผม Fantech World Fantech World นี่ครับผม โอเค นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นลูกกลิ้งครับผม ตรงนี้ก็จะคือการปรับให้เมาส์เราไวขึ้นหรือช้าช้าลงอะไรประมาณนี้ครับผม ผมปรับให้มันแบบปกตินะครับ นี่ผมเราเข้าไปที่ Support แล้วเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ โอเค นี่เราก็หารุ่นของเราเลยนะครับผม ของคนอื่นก็อาจจะเป็นรุ่นนู่นนี่นั่นก็ไปหาเอาเนี่ยครับผม ตามนี้เลยครับผม ของผมเป็น X5 Zeus ก็โหลดมาเลยทาง Windows นะครับ คนอื่นอาจจะเป็นX4 X6 X นู่นนี่นั่นก็ลองไปดาวน์โหลดดูกันได้ครับผม เดี๋ยวผมณที่นี้จะเอา X5 นะครับ โอเค เสร็จแล้วคุณก็กดไปที่ไอ้ตรงที่เราตัวดาวน์โหลดไปเลยครับผม โอเคนะครับ นี่ผมเมาส์แต่ว่าดีแต่ว่าเด็ดนะครับ โอเค กด yes ไป อันนี้เรากดอัดยังเอ่ย อ้าว ชิบหาย อ๋อ อัดแล้ว แม่ตกใจนึกว่ายังไม่ได้อัด โอเค นะครับ คุณก็ไปกด เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ตอนนี้มันกำลัง preparing to install นะครับ โอเค นี่ผมคุณกด next แล้วก็อันข้างบนเลยผม I accept นะครับ แล้วก็ next แล้วก็ next แล้วก็ install ไปนะครับ แล้วก็รอไปนะครับผม เมาส์นี้เป็นเมาส์ macro นะครับ แต่นะครับ คือแนะนำว่า ตอนเล่นเกมไม่อย่าไป macro เลย <laughs> นะครับ แต่ถ้าเกิดเวลาเล่นแบบคนเดียวอะไรเงี้ยอันนี้พอไหวนะครับ อันนี้พอเล่นได้นะครับ macro นี่คือจะตั้งค่าแบบว่าเราจะพิมพ์โดยการกดตรงนี้แล้วเราก็จะพิมพ์ออกมาก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้รอมันโหลดเสร็จนะโอเคผมแล้วก็ทำการโหลดเสร็จแล้วผมกด finish ไปเลยนะครับ โอเค นี่โปรแกรมก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ให้เราตั้งค่านะครับของ X5 Zeus นี้นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็น DPI ที่เราจะต้องใช้มันนะครับ ก็จะเป็นตามนี้ผม DPI 1 2 3 4 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการตั้ง macro ละนะครับ อันนี้ผมขอเข้าไปดูที่ Advanced ก่อน โอเคผมเรามาอยู่ในหน้า Advanced Setup กันแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็คือมันจะเป็น Hertz นะครับผม มันมีถึง 125 Hertz 250 Hertz 500 Hertz แล้วก็ 1000 Hertz นะครับผม เมาส์พวกที่ไม่ใช่ของ gaming อ่ะ มันอาจจะไม่ถึง 125 Hertz นะครับ แต่ gaming เนี่ยมากสุดก็พันกว่าเฮิร์ตเลยครับ นี่ครับผม 1,000 เฮิร์ตเลยครับ ก็คือการตอบสนองของเมาส์มันนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับผม อันนี้อะไร double click อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอเอาไปที่ news ลอง news สิ news อันนี้คือ record โอเค ผมเข้าใจแล้ว โอเค โอเค แล้วกด save save สิ save แล้วใช่ไหม ดรีมคุง apply ซะ แล้วทีนี้คุณก็มาที่หน้านี้เลยนะผมก็ไปกดที่ macro double click แล้วกด apply ไปนะครับ แล้วก็ป้าบ นี้ผมมันก็จะพิมพ์ให้เลยนะครับเจเด้นะครับ อันนี้คือเราเปลี่ยนชื่อได้นะครับผมนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม ส่วน LED นี้ลองปรับดูไหม off นี่ก็คือปิดไปเลยนะผมตรงนี้นะครับผม ส่วน static เนี่ยป้าบ มันก็จะเป็นสีแบบนิ่งๆนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ครับ มันจะนิ่งๆเลยนะครับ น่าจะหมดกันแล้วแหละนะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็ลองไปดูกันได้นะครับผม โอเค ก็ลองไปสอบถามกันได้ทาง Fantech Thailand นะครับผม โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเซตตั้งค่า macro นะครับ โอเค ผมตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ Hypixel กันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค เข้ามาแบบ UHC Duel นะครับผม จัดไปนะครับ นี่ก็มาลองเมาส์ด้วย นี่แสบตาไหมล่ะมึงนะครับ ถ้าเกิดใช้จริงๆ อย่าเอาไปจ่อตาเล่นนะครับ ตาบอดได้นะ <laughs> นะครับผม โอเค กินเข้าไป แจ๊บเนี่ย แล้วก็ตั้งให้มันเป็นแจ๊บเอ้ย กูตั้งผิดแล้วชิบหาย เอ้ย ชิบหายละ โอเค โอเค อันนี้ผมกากในการ PVP มากเป็นไง โอ้โห แหลกเลยครับ มันจะโหดไปไหนวะ จะโหดไปไหน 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 โอ้โห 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 กูยอม กูยอม กูยอมก็ได้ กูยอมก็ได้ อย่างนั้นน่ะ อย่างนั้นกูยอมก็ได้ เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนอะ ฮัลโหลนาย ชึบ ซุ่ม ซุ่ม โดน ไม่โดน ไม่โดนว่ะ เหมือนจะโดน กูมั่วอิสราเอล กูมั่วอิสราเอล อะไรอะไรมึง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 ล่ะโถอะไรมึงล่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล MVP เนี่ยอะไรเนี่ยวางลาวาด้วยอะไรอะอะไรอะโอ้โหกูฟุกแค่นั้นเอง <laughs> กูฟุกแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเมาส์ X5 สุดนะครับผมก็มืดหน่อยขออภัยกันด้วยนะผมเพราะตอนนี้จะมืดแล้วนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะผมไปซื้อกันได้นะผมเมาส์ตัวนี้นะผมแค่ 490 บาทเองนะครับจากร้าน Fantech Thailand by Jet Get Villa นะครับก็เข้าไปกดไลค์กันได้แล้วก็เข้าไปสอบถามเรื่องเมาส์ตัวนี้ได้แล้วนอกจากเมาส์เนี่ยมีทั้งหลายอย่างของ Gaming Gear นะผมก็เข้าไปสอบถามเข้าไปดูกันได้นะครับ ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะผมสำหรับร้าน Fantech Thailand นะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม